มอบให้เรา
โอ
เป็นคาถาที่เราควรจะต้องท่องขึ้นใจ
้
โอ้
เป็นคาถาที่บอกว่าศักดิ์สิทธิ์มาก
โอ้
อืม
แก้ได้สารพัดโรค
โอ้
โอ้โห
โอ้โหยิ่งใหญ่มากเลยนะ <laughs> รู้ยิ่งใหญ่มาก
<laughs>
คาถานั้นช่วยสวดให้ฟังหน่อย
สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ
เอาทีละท่อนนะพี่ตุ๊กท่องตาม
อ่ะสัพเพ
สัพเพ
สัพเพ
ธัมมา
ธัมมา
นาลัง
นาลัง
อภิ
อภิเวส
นิเวสายะ
อภินิเวสายะ
ครับ
แปลว่า
อ่าแปล
สิ่งทั้งหลายทั้งปวง
อืม
อันใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่น
อืม
โอเคไหม
ครับ
นี่คาถานี้ work มาก
อ๋อ เอาก็คำพุทธทาสอ่ะ
มันเป็นคำ in general ทั่วไป
อืมอ๋อ
เออทั่วไปมันไม่เกี่ยวกันเรื่องบอกว่าใดๆก็ตามในโลกนี้
เออ ใช่ อืม
ทุกคน
อืม
ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น
อืม
ท่องอันนี้ไว้
ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น
หายแน่นอน
หาย ไม่ยึดมั่นถือมั่นหายแน่นอนโอเค
อ่า สรรพคุณของยาที่กล่าวไปทั้งหมด ถ้าสามารถเราสามารถกินยาได้
ค่ะ
ตรงตามที่หมอสั่ง
ค่ะ
หรือตามเวลา
อืม
อืม
พอเกิดอะไรขึ้นเกิดอาการปุ๊บกิน
อ่า
เกิดอาการปุ๊บกินใช่ไหมเกิดนี้ปุ๊บปวดหัวก็กินเลยถูกไหมฮะ
อ่า ค่ะ
ถ้าเราทำได้ตรง
อือหือ
มันจะมีคำหนึ่งเกิดขึ้น
อืม
คำคำนั้นคือคำว่าเย็น
เย็น
ยาส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เราพอเราเกิดเป็นไข้เนี่ยเราคือร้อนถูกไหม
อ่า ใช่ใช่
เราพอไปดับไปดับปุ๊บมันเย็น
อ่าเย็น
ใช่ไหม
ใช่
ฟังดูง่ายๆนะสบายๆ
ใช่
คำว่าเย็นเนี่ย มันแปลว่า นิพพาน
เออนั่นแหละ
นั้นนิพพานไม่ได้เป็นคำยิ่งใหญ่ บางทีเราแบบโอ้โหนิพพานทำไมมันดูไกลตัวจังดูเวอร์วังอะไรเงี้ยเปล่านิพพานแปลว่าเย็น
ค่ะ อืม
เราสามารถเย็นได้ทุกที่ทุกเวลา
อืม
เย็นนานๆ เย็นบ่อยๆ
โอ้พูดคำนี้คิดถึงใครรู้ว่าหลวงพ่อ
เย็นนิดเดียว นะ
หลวงพ่อเราอะ
เย็นนิดๆก็นิพพานนิดๆเย็นบ่อยๆก็นิพพานบ่อยๆเย็นตลอดก็นิพพานตลอด
หลวงพ่อมงกุฎ เนาะเออ เออนิพพานทีทีหน่อย โอ
อืม
้
ถ้าเราเข้าใจง่ายๆว่าคำว่านิพพานไม่ได้เป็นอะไรใหญ่โต
จริง
มันเป็นแค่เกิดอะไรขึ้นในชีวิตเรา
อ่าฮะ
เย็น อยู่เย็นเป็นประโยชน์กับมันได้
อ
สบายื
มอยู่ให้เย็นแล้วเป็นประโยชน์
นะเขาเรียกว่า อยู่ในโลกอ่ะ ให้เหนือโลก
อื
อืมอย่าให้โลกกลืนกินเรา
ม
อยู่ในปากงูพิษ
อืม
อืม
อย่าให้โดนพิษค่ะ
เพราะโลกนี้มันคืองูพิษเนาะเออ เราต้องอยู่ในในปากงูพิษให้ได้
ต้องทำตัวเป็นลิ้นใช่ไหมที่มันอยู่ในปากงูพิษได้
อืม